ประมูลแข่งกัน
อื
นะ
โอ้โห
ม โอ
อ่าเป็นประมูล้เล็กๆอืมถ้า
เออ
มันขี่ได้สองคนด้วยนี่คันนี้อ่ะ
เกิดว่าจะ
ใช่
ใครเป็นเจ้าของร้านครับผม
อืม
ว่าแต่เขามี The Lost หรือยังอ่ะที่นี่อะ
ว่าไงฉันเองอ่ะ
ผมขอสอบถามรถคันนั้นได้ไหมครับคุณลุง
ไหนคันไหนคันไหน
คันสีขาวคันนั้นอ่ะ
คันสีขาวคันนั้นเหรอ
โอ้ย
ใช่แล้ว
คันนั้นฉันก็สนใจอยู่พอดีเลยอ่ะ
เอาละ เอาละ
โอ
ในการ
โอ้
้
ย
แข่งขัน อย่างนี้มันต้องมีการแข่งขันนะนะ
ไอเวนเลย
แล้วมันมีอยู่คันเดียวแล้วคุณลุง
ใช่ครับมีคันเดียวเนี่ย
ไอเวนเลยพวก
ผมขอ
วอชิงตัน
ทราบสมรรถภาพของรถคันนี้หน่อยได้ไหมอ่ะว่ามัน
วอชิงตันด้วย
นี่เหรอ
มีดีอะไรอ่ะ
ผมต้องบอกก่อนเลยว่า บอกว่ายังไงดีสมรรถภาพเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะ
ราคาราคาราคาเลยดีกว่าเปิดเปิดราคาเลยดีกว่า
แต่ประวัติ แต่ประวัติเนี่ย ต้องบอกว่าประวัติเนี่ยอาจจะ เขาเรียกว่าประวัติน่าสนใจสำหรับคันนี้นะ
อืม
อืม ประวัติเนี่ยก็คือเคย
อืม
ชน อืม
โอ้โหชนมาก่อนเลย
อ่าหมายถึงอ่าเคยชนเคยชนหมายถึงว่า
ชนหนักหรือชนเบา ชนหนักหรือชนเบาครับคุณลุง
ชนเบาคันนี้เคยชนเบาแบบเบาแบบเบามากนะ
อ๋อ
ทำหน้าสนใจรถคันนี้
เออ มีชนกับต้นไม้เบาๆนะ
ได้
แล้วก็
อ่ะฮะ
ไหมอันนี้ได้ไหม
มีเหยียบมดตายนี่
อืม
อืม
อันนี้ผมไม่ซีอยู่แล้ว
เหยียบมดตาย
อันนี้ได้ไหมวะ
อ่าอันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วนะ
เออ มีศพมดที่ยางล้อก็คงไม่น่าจะเป็นอะไรมากหรอกนะเออแต่ว่านั่งได้สี่คนนะแล้วก็โอ้
ใช่ฉันว่ามันคุ้มดีนะ
โอ้
ราคาเลยดีกว่าลุงราคาเลยดีกว่า
แรงม้านี่ ต้องบอกว่า ขับไม่สะดุดอืม
โอ้
อู้
นั่นคุณลุงนั่นผมขอซื้อเป็นแนวผ่อนได้ไหม
อืม ได้ได้สิมันพันสิบสองงวดอะนะแต่คราวนี้มันมีคนมันมีคนสนใจพร้อมกันในที่อ่ะสรุปมีใครสนใจไหม
นั่นผมเอาเลย เออ นั่นผมเอาเลยได้ไหมอ่ะ
เอางั้นนายเอาเลยพวกเอานายนายเอาเลย
เออ
อ่า
พวกฉันไม่แย่งนายหรอกเอา
นั่นผมเอาจักรยานสีแดงคุณลุงผมขอเป็นจักรยานสีแดงแล้วกัน
ฮะ
โอ้นายซามูเอล
ไอเวนนี่
เอ้ยซามูเอล
ไม่ลุงราคาคันนี้เท่าไหร่
อันนี้เหรอฉันเช็คก่อนนะฉันจำไม่ผิดเนี่ยสี่พันสอง
เดี๋ยวผมไปดูจักรยานสีแดงก่อนนะคุณลุง
โอ้ ไอเชี่ยเอ้ยไม่ถึงว่ะ
โอ้ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบนี่มันช่างหมอกกูเหลือเกินว่ะ โอ้ยที่มันเจ็ดพันแปดเลยว่ะคันเนี้ยมันมันแพงเกินเฮีย
ฉันส่งเอกให้เขาทำเอกสารก่อนแป๊บนึงนะ
ฉันจะซื้อรถให้นายนี่ไง
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเรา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 มานี่ก่อน
จะได้จะได้ไปทำงานไง
เฮ้ย
ฉันฉันว่าเราเอารถถูกๆแล้วไปทำงานดีกว่าไหม
พวก เฮ้ยพวกคนที่ถือโทรศัพท์อยู่เนี่ย
แล้วค่อยมาซื้ออะ
เอ้ยโย่ซับโบ
ก็ผ่อนไปเลยเราก็ผ่อน
เออ
ว่าไงเพื่อน
พวกผม
ผ่อนเลยเหรอ
ถูกๆเลยว่าจะได้ซื้ออีก
ว่าจะรบกวนพวกหน่อยอ่ะ
ใช่แล้ว
อู้รบกวนไงเพื่อน
ด้วย
พอดีพวกอยากลงทุนกับฉันไหมอ่ะ
เออลงทุนอะไรอ่ะเพื่อน
ฉันว่าฉันจะไปขับแก๊ปรับคนที่ไม่มีรถอ่ะแล้วฉัน
อืม โอ้
ว่าจะ ลงทุนกับแกคนละ
โอ้
และ
ครึ่งครึ่งอ่ะแล้วแกขับรถรับส่งกับฉันเป็นกะไหม
โอ้
ก็ไปที่
นายสนใจฉันไหมแบบว่าลงทุนเป็นหนึ่งคันแต่นายกะเย็นฉันกะเช้าอะไรอย่างประมาณเนี้ย
อืม
ใช่แล้วก็
ตอนนี้เย็นแล้วนะพวกเพราะว่าข้าต้องทำงานตอนเย็นเลยเราต้องทำงานก่อนนายดิ
นะเออนั่นนายทำก่อนเลยก็ได้แต่ฉันขอไปทำเช้านะ
ใช้เป็นหรือยัง
เช้า
ใช่
อืม
แล้วแกไม่ไปด้วยกันแล้วหักครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
อ๋อมันนั่งได้สี่คนนะฉันว่าฉันสนใจคันเนี้ยแล้วมันก็ถูกดีอ่ะ
เอาคันนี้ไปรับไปส่งเนี่ยนะ
ใช่ มันดูแบบว่าเปิดบรรยากาศดีเหมือนได้เที่ยวด้วยนะคันเนี้ย
ใครโทรมาวะสักครู่นะ
ลุงผมรอเอกสารอยู่
ฮัลโหล
นายสนใจไหมพวก
ก็ได้นะแต่ว่าข้าไม่สนใจรถคันนี้นะไปสนใจรถคันอื่นดีกว่านะ
พวกนายเชื่อฉันสิว่ารถคันเนี้ยมันมีเสน่ห์
มันไม่มีแอร์มันไม่มีแอร์เจ้าต้องเข้าใจ
พวกแอร์กี่ไงพวก
เอ้ซามูเอล
ไงพวก
แล้วนายจะไปทำความสะอาดกับพวกฉันหรือเปล่า
อ๋อฉันว่าฉันจะเช่ารถแล้วฉันก็จะไปทำความสะอาดด้วยนะแต่ว่าฉันกำลังพูดกับคนเนี้ยว่า ให้เขามาร่วมลงทุนกับฉันให้เขาทำงานตอนเย็นและฉันทำงานตอนเช้า
อืมก็น่าสนนะ
เพราะว่าตอนเย็นฉันก็จะไปทำความสะอาดตอนฉันฉันก็ไปขับแก๊ปอะไรอย่างเงี้ย
เฮียฉันซื้อรถคันนู้นอ่ะฉันขอผ่อนเป็นไฟแนนซ์ได้คันนู้นอ่ะ
ได้สิได้สิ
ผ่อนเอาเองรวยก็จริงแต่กูจะเอาตังค์มัน
เอ้พ่อหนุ่มนี่สรุปไม่เอาจริงเหรอคันนี้มันไม่ได้นั่งได้สองคนเหรอไอ้สีเขียวเนี่ย
เออมันมีให้ลองไหมคุณลุง
ไม่ได้สิแต่มันนั่งฉันฉันว่ามันนั่งได้สองคนนะคันนี้
แต่มันมีเบาะหลังด้วยนะฉันเห็นน่ะมันน่าจะนั่งได้สี่
ไม่ได้อ่ะฉันว่ามันไม่ได้อ่ะ
โอ้แต่เขาว่าฉันว่าข้างหลังมันน่าจะนั่งได้นะคุณลุง
แต่ว่าไปฉันก็อยากได้ chopper กันนั้นนะเขาเอาเปล่าวะไม่
ด้วยมียางอะไร
ตัวเดมอนเขาจองแล้วแล้วก็ไป
ราคาโหดไปอ่ะคันนี้พวกหกพันกว่าเลยนะพวกคันนี้หกพันดอล
คันนี้มันสองพันหกเองว่ะเฮีย
จะ
คันนี้มันหล่อว่ะ
ไม่ถึงนะพวกแล้วน่าจะได้รถประมาณสอง
คันนี้โคตรหล่อเลยเฮียหกพันดอลเฟี้ยวจัด
เพื่อนแม่งฉันว่าฉันเอาพีโม่ดีกว่ามันแค่สองพันหกเอง
เราลองไปดูมอเตอร์ไซค์
แต่มันนั่งได้แค่สองคนนะ
ใช่ใช่แล้ว
ใช่ไหมคุณลุงมันนั่งได้แค่สองคนใช่ไหม
ได้พี่โม่สองคน
ทำไมรู้สึกว่ามอเตอร์ไซค์มันแลดูจะแพง
เดินไปดูเอาคันนั้นไม่เอาอะไอ้เหี้ย
ไม่อยากมีใครนั่งด้วยเหรอมันจะมีใครยิงฉันหรือเปล่าวะ
เฮ้ยพวก
เออว่าไงพวก
จะคิดอะไรดีๆออกอ่ะถ้าเราเปลี่ยนจากการซื้อรถเป็นขโมยแทนอ่ะเป็นไงอ่ะ
โอ้
เราก็ได้ฟรีนะเพื่อนรถคันนึงอ่ะ
โนโบกนะพวก โนโบกพวกนายจะขโมยนายโบกแน่นอนนะพวกเพราะว่าตำรวจที่นี่มันดุกว่าที่ไหนนะพวกถ้านายขโมยนายคิดผิดแล้วพวกนายโบกแน่นอนพวก
เฮ้ยพวกนายคิดดีๆเราเสียตังค์อ่ะรถมันแพงนะเพื่อนบางทีเราต้องผ่อนอ่ะแต่ถ้าเราขโมยอ่ะเรารวยนะเพื่อน
ฉันว่า ขโมยมันก็ดีอ่ะถ้ามันถ้ามันเป็นผลลัพธ์ดีอ่ะนะแต่ว่าฉันรู้สึกว่าถ้ามันพลาดไปฉันว่าแกต้องกลับไปจนแบบถาวรแน่
ชีวิตเราอ่ะมันต้องเสี่ยงพ่อฉันพูดบ่อย
ๆโอ้ยพ่อนายเป็นใครกันเนี่ย
ๆชาวสวนอ่ะ
<laughs> แล้วเขาไปขโมยอะไรอ่ะทำไมขึ้นไปชาวสวนขโมย ทุเรียนหรือไงอ่ะ
เปล่าหรอกเมล็ดพันธุ์อ่ะ
โอ้เขาขโมยเมล็ดพันธุ์
ใช่แล้ว
แล้วตอนนี้เขาโดนจับหรือยังอ่ะ
ไม่หรอกข้าพ่อข้าบอกว่าขโมยมาแล้วบอกว่าขอยืมหน่อยน่ะ
โอ้
แล้วพอเขาได้ผลผลิตเขาเอาไปคืนอ่ะ
โอ้ หัวการค้าดีนี่พ่อนายเนี่ย
ใช่
แล้วพ่อนายไปไหนแล้วตอนนี้
ไปอยู่ ข้าหนีมาข้าหนีจากการทำสวน
โอ้แกเกลียดเบื่อการทำสวนใช่ไหม
ใช่
เขาบอกว่าคันนี้สองพันหก
เอางี้ถ้าแกอยากให้ฉันร่วมอุดมการณ์ด้วย ฉันอยากได้รถหนึ่งคันแกลงทุนกับฉันก่อนเวลาหนึ่งคันแล้วเราเอารถคันนั้นน่ะเพื่อไปต่อยอด
งั้นก็ขโมยเอาสิ
ขโมยมันขโมยได้อยู่แล้วแต่ แกลองคิดดูสิว่ารถคันนั้นถ้ามันพังไปแล้วหรือยังไงในการที่เราหนีตำรวจเนี่ยโอ้ เดี๋ยวนายมานี่ก่อน เราไปคุยกันไกลๆก่อนเดี๋ยวจะมีคนรู้เรื่อง ขโมย ถ้าสมมติว่านายโดนไล่จับอย่างเงี้ยรถและรถนายที่แกขโมยมาพังมาเนี่ย และแกไม่มีรถหนีตำรวจเนี่ยแกจะหนียากนะฉันบอกให้แกต้องมีรถหนึ่งคันเพื่อเป็นสำรองในการที่รถพังแล้วแกต้องขี่รถหนีไปอีกคันหนึ่งอ่ะ
ว้าว เหมือนเหมือนฉันกำลังฟังดูหนังอยู่เลยอ่ะ
ใช่เวลาแกจะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่แกต้องวางแผนสิไม่ใช่แกทำแบบโลกๆอย่างนี้ไม่งั้นแกจะโดนจับแล้วแกก็จะอยู่ในคุกอีกนาน
แล้วได้เขาคิดแกดีเด็ก
แกสนใจรถคันไหนดีกว่าฉันให้แกเลือกรถแค่นั้น
รถเหรอ
อืม
อืมแต่ฉันไม่สามารถดูได้เลยว่าฉันมีเงินเท่าไหร่ตอนเนี้ยฉันก็เพิ่ง
นายไม่มี telephone หรือไง
telephone
อืม
ที่นี่ไม่มีแอปธนาคารอ่ะถ้าไม่รู้จะดูยังไง
แอปธนาคารมันต้องเป็น wallet หรือเปล่านี่ไง wallet ไง wallet แอปธนาคาร ที่เรามีอยู่
อ้าว ข้านึกว่าอยู่ใน App Store
นายสนใจไหมนายสนใจซื้อเงินกับเราไหมเอ้ยซื้อรถรวมกับฉันไหม
เอาสักครู่สิ ขอคิด
ฉันเอาแค่นายแค่พันเหรียญพอ ลดราคาห้าพันเหรียญฉันเอานายพันเหรียญแล้วเราได้ขโมยรถเราค่อยแบ่งส่วนส่วนได้ส่วนเสียกัน
เอาจริงนะฉันหาแอป Wallet ไม่เจอน่ะ
นายเอ่อลองกดเข้าที่ หน้า telephone นายแล้วเป็น
อ๋อฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
wallet
อืม เงินมีอยู่สามพัน สามพันเหรียญ
น่าสนใจไหมคนละพัน
เอางั้นไปดูรถก่อนแล้วกัน
ได้เลย รับตังค์เด้อพี่น้องรับตังค์เด้อพี่น้องเด้อ รับตังค์เด้อพี่น้อง
การที่จะหาลูกค้าต้องเริ่มจากแอร์เย็น
งานเพื่อส่งของอะไร
โอ้ความคิดดีเนี่ย
มีด้วยเหรอ
ๆถ้าว่าคันนี้สวยดี
ฉันเห็นรถ
ใช่คันนี้ฉันดูรู้สึกว่ามันดูดีมากเลยล่ะมันดูเข้ากับวัยรุ่นอย่างฉันน่ะ
คันห้าคันสี่นั่งรถรวยแล้วก็ค่อยซื้อ
มันนั่งได้สี่คนหรือเปล่าหรือสองคนนะ
นั่งได้สองนะฉันว่าโอ้
เพราะงั้นก็ไม่คุ้มแล้วแหละ
นั่งได้สี่ฉันบอกแล้วว่าคันนู้นน่ะเฟี้ยวสุดแล้วฉันจะบอกให้คันเขียวน่ะ
โอ้ฉันว่าคันขาวดีกว่ามั้งซามูเอล
โอ้คันขาวมันดูแก่ไปสิฉันวัยรุ่นน่ะฉันต้องขับรถแบบที่มันมีสไตล์สิ
ไปด้วยกันเดี๋ยวเราไป เออเราอาจจะมีแบบช่วยกันผ่อนรถอะไรนี้ก็อาจจะเป็น
แต่คันเขียวนี่มันดูเป็นยังไงยังไงไม่รู้ทางการทางการนะ
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวไม่เรียบร้อย
มันดูมีเสน่ห์ดูอ่ะฉันว่า
ฉันนะฉันก็ว่ามันนายแหละสีเขียวล้อเบลเลอร์เลย
ลุงลุงลุง
อืม
มาถามหน่อยสิว่ารถสี่ประตูมีคันไหนบ้าง
อ้าวแล้วสรุป
เหลือเท่าที่เห็น
เออ
นะ
นายเอาคันนี้เหรอ
ฉันสนใจอยู่อ่ะแต่ฉันกำลังคิดอยู่อ่ะว่าฉันจะเอาคันนี้ดีไหม
เท่าไหร่
เยอะมาก
เออน่าจะ ห้าพันเหรียญหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
ใช่เหรอห้าพันเหรียญเลยเหรอ
น่าจะ
สองเองคิดมาก
เท่าไหร่นะ
ห้าพันสองเอง
นั่นแหละห้าพันสองอ่ะมัน
โอ้ยผ่อนโอ้ยไปทำงานทำความสะอาดแป๊บเดียว
ใช่
กี่เหรียญนะ
ห้าพันสอง
ฉันว่าถ้าห้าพันเหรียญเอาคันขาวนู้นไม่ดีกว่าเหรอ
เอางี้ดีกว่านาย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 พวกนายซื้อเลยเดี๋ยวฉันไปรถนายก็ได้
แต่รถฉันมันสองประตูเด้พวกนะ
แล้วพวกไปซื้อรถสี่แล้วพวกรถสี่คันนั้น
ก็พวกนั้นมันซื้อไปแล้วนั่นน่ะ
ฉันว่าถ้าเราถ้าเราจะเอาก่อนก็นะนะ ฉันว่า
มีปัญหาแน่นอน
คันนี้มีใครจับจองหรือยังอ่ะ
มีนี่ไงเนี่ยเอาละสู้กันหน่อยไหมล่ะ
นะพวก
โอ้นายมีเงินเหรือไงอ่ะ
ฉันมีแค่ห้าร้อยดอลแต่ฉันไม่อยากจะสู้ใครหรอก
โอ้นั้นฉันขอแล้วกันนะ
นายมีเท่าไหร่อ่ะ
ฉันไม่อยากจะพูดว่าฉันมีเท่าไหร่ฉันมีปัญญาซื้ออ่ะฉันจะบอกแค่นี้แหละ
ฉันคงไม่มีปัญญาซื้อหรอกฉันดาวเอาอ่ะ
ถ้านายถ้ากายจะดาวอ่ะนั่นน่ะจักรยาน
ฉันก็ต้องได้อยู่แล้ว
นู่นนะจักรยานอ่ะนายไปดาวเลยน่ะนู่นน่ะ
ไอเวนเอ้ย
โอ้
สรุปงี้ลุงเอายังไงอ่ะ
อ่างี้
พอเป็นอย่างนี้
ฉันต้องอธิบายก่อนนะว่าจริงๆแล้วรถคันนี้มันทั้งหมด สี่พันสองร้อย ดอลที่ฉันตั้งเอาไว้ก็คือไอ้เรื่องดาวเท่าไหร่เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับหลังจากที่ยอด สี่พันสองร้อย เนี่ยมันจะถูกแบ่งเอง อาจจะนึกออกใช่ไหมก็คือพวกแกต้องบิดแข่งกันว่าใครจะได้เท่าไหร่อ่ะในราคารถอ่ะ
โอ้ลุงบิดแข่งเป็นมอไซค์เลยนะ
นั่นเอง ใช่
แต่ว่าแต่ก็ดาวได้ใช่ไหมถ้าแข่งกันจบอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องดาวได้ปกติ
อ่าไม่แล้วรถเหลืองกันนั่นจะเสร็จตอนไหนนะฉันรออยู่
รอก่อนสิ
โอ้ลุงเดี๋ยวมันก็มีคนมาบิด
ไปรอที่ รถก่อนไป
เดี๋ยวมันก็มีคนมาเบียดฉันอีกไง
ไม่บีดมันต้องรออยู่แล้วมันมันเป็น
ฮัลโหลพวกถ้าอยากได้เอาไปเลยฉันไม่มีปัญญาแล้วพวก
วิธีการ
โอเคพวกฉันรู้อยู่แล้วนายก็ไปหาทำงานดีกว่านะถ้าไม่มีเงินก็นั่นนะ
ตกงานนะพวก
ปั่นจักรยานพวก ชีวิตเรามันมีงานอยู่แล้วพวกนายครบสามสิบสองเนี่ยนายมาพูดว่านาย
ครบไหมเนี่ยพวก
ฉันครบพวกฉันมีสามสิบสามอ่ะ
โอเคพวก
ไอ้เอ้าลุงเขา
เอ้
เอ้ยเขาพูดเขาพูดว่าลุงทำสัญญาช้าเขาเลยไม่ได้รถคันนั้นน่ะ
โว้โว้โว้
พูดเกินไปแล้วนะ
โอ้ พวกไม่มีเงินเนี่ย เอา
ฉันไม่เห็นลุงไปทำสัญญาสักทีลุงยืนอยู่เฉย
จริงๆ
แล้วฉันจะได้วันไหนเนี่ยรถเนี่ย
ฉันให้คนอื่นทำ
อ๋อ
ฉันมารับหน้าตรงนี้ไงก็รอเขาทำอยู่
โอ้ my god
แกนี่มันเล่น
เอาเลยพวก
ไม่รู้เรื่องเลย
มีเสมียนใช่ไหมเรียกเสมียนใช่ไหม
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน
ใช่ไหม
นายเอาเลยนายมูเตลูนายซื้อเลยเพื่อน เราต้องไปทำงานแล้ว
ฉันว่าเราไป
สรุปจะบิดแข่งกันไหมเนี่ยไอ้สรุปคุณไม่เอาใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาไม่
จะได้ให้พ่อหนุ่ม
เขาบอกว่าเขาไม่เอากันแล้ว
ไม่เอาไอ้พวกนั้นไม่เอาแล้ว
โอ้ท้อใจซะแล้วว่ะ
ถ้ามันไม่เอาผมเอาเองก็ได้
ท้อใจกับเฮียลูกปากเนี่ยเฮียตอนเขาผิดกันอะ
ต้องเป็นของเราแหละพวก
เดี๋ยวผมผ่อนเอง
จัด
มูเตลู
ใครพวกแกอ่ะพวกแกรวมกันมาหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมสามคนเนี่ย
ไม่ได้รวม ก็มาด้วยกันเนี่ยมาด้วยกันหนึ่งสองสามเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รวมกันเลย ใช่แล้วมาเจอกันที่นี่นะ ก็คือไม่แข่งกันนะเอาง่ายๆคือไม่แข่งกัน
ใช่
โอเค
ลุงมันทำช้า
ลุงนี่มันยืดยาดจริงๆนะฉันรีบเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห ลุงนี่จะเช็ครถทุกคันเลย
เสื้อม่วงหนีก่อนหนีก่อนเสื้อม่วงกูหนีก่อน
พวกพวกคันไหนเราพวก
ไม่พวกฉันสนใจคันนี้ไงพวกรถสี่
รถฉันน่ะเป็นไงล่ะดูรถฉันสิ
คันไหนอะพวก
เป็นไงพวก
โอ้นายหาสายฮาร์เลย์ chopper ไงพวก
ใช่แล้วอ่ะ
โอ้นายมันแต่งตัวไม่เข้ากับรถเลยพวก
ฉันต้องเอาคันนี้ไปก่อนนะฉันเพิ่งลงเครื่องมาเลยน่ะ
อู้นายซื้อไปเท่าไหร่อ่ะนายผ่อนหรือไงอ่ะ
ฉันซื้อสดเลยนะสองพันเหรียญน่ะ
อู้ ลิจังเพื่อน
อ่าธรรมดาเพื่อน
นี่มันเท่าไหร่อ่ะ
สองพันเหรียญเลยนะ
โอ้สองพันเหรียญแปลว่านายมีอยู่ใน wallet สามพันเหรียญใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วนายก็เหลืออยู่พันเหรียญ นายจะไปทำอะไรอ่ะรถคันนี้ฉันไม่เข้าใจอ่ะ
ฉันไม่ขับขับดูชมเมืองนะพวก
โอ้นายไปทำงานหรือไงอ่ะ
ฉันต้องศึกษาก่อนสิอ่ะฉันเพิ่งมาเลยน่ะ
โอ้ขอให้นายใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วกันนะ พันเหรียญน่ะ
แล้วนายนายจะเอาคันไหนอะ
ฉันจะให้พวกฉันซื้อคันนี้อ่ะฉันน่าจะยังไม่ซื้อเพราะฉันรู้สึกว่าตังค์ฉันยัง
เฮ้ย
น้อยอยู่อะ
มันซื้อคันสีเหลืองมาแล้วอ่ะเหลือเหลือแต่เราแล้วแหละฉันว่าเราต้องเอาคันนี้แล้วแหละพวก
คันนั้นไงพวก
คันไหนซื้อคันเหลืองอะ
ไงคันสีนี่ไงพวก
นายซื้อดิพวกนายผ่อนเลยนายมูเตลู
ไม่ใช่ฉันชื่อลุกอะนะ
เออนายลุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
เออ
พูดกันเบาๆหน่อยรบกวนคนอื่นเว้ย
โอ้ขอโทษนะ
กลัวกลัว
เราเราเราเสียงดังอะพวก
เฮ้ยพวกรถ
คุยกันอะไม่ต้องตะโกนแหกปากเพื่อคุยกันเงียบๆเออมีมารยาทหน่อยเว้ย
มีมารยาทหรือเปล่าวะ หัวฝอย
โอ้
เฮ้ยพวกรถคันนี้มันดูแก่ๆไปฉันว่าเปลี่ยนคันดีกว่า
แกมีเงินซื้อเปล่าอ่ะ
นายว่าคันไหนอ่ะ
อันนั้นพวกผมมี
จักรยาน
ผมมีอยู่แล้ว
พวกเนี้ยดูทรงแล้วเนี่ย
ผมชื่อ
ต๊อกต่อย
ผมชื่อซามูเอล
ซามูเอลคนชาติไหนวะ
ชาติไหนชาตินี้แหละ
ชาติหมาเปล่าวะ
โอ้ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็นอ่ะ
แล้วพี่ชายจะมาด่าผมชาติหมาได้ไงอ่ะ
แล้วอยากมีปัญหาทำไมอ่ะอะที่นี่อเมริกาเว้ย
ใจเย็นนะพวกใจเย็น
โอ้ยผมไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรเลยนะผมจะมาซื้อรถเนี่ย
อ่าแกอยากได้คันไหน
แต่ว่ามันมีสองคนนะแต่ว่าดูดูไอ้ดูมานูเอลก่อนนะมัน
ไอ้ซามูเอล
ผมจะให้พวกซื้อคันเนี้ย
ฮะอะไรนะ
แล้วไหนแกบอกว่าคันนี้แก่ไงวะ
ไม่เมื่อกี้มันเห็นมีสองคนยืนกันรวมกันแก่ฉันดูผิดอ่ะ
อ้าว
โอ้ยฉันไม่ได้ว่าพี่ชายเลยพี่ชายใจเย็นดิ
แกมีเงินเท่าไหร่แกมีเงินเท่าไหร่
เออฉันมีอยู่
เฮ้ยซานูเอลไอ้เวนจะไปนี่เขา
แกจะเอาคันนี้เหรอ
ใช่พวก
ใช่ฉันจะเอาคันนี้อ่ะ
ฉันว่ามันซื้อตัดหน้าเองแน่เลย
รวมเงินกันเหรอคันนี้มันแกจะซื้อผ่อน
พันสอง
กูไม่มีทำอะไรกูแน่
ได้สิบสองเดือนไอ้ซามู
ต้องผ่อนนะนะ
สิบสองเดือนก็แย่แล้วสิบสองวันเว้ย
โอ้สิบสอง
ผ่อนได้ขนาดนั้นโอ้โห
มันตกวันละเท่าไหร่นะ
คันละสี่พันสองตกวันละประมาณไม่เกินห้าร้อยวันละนะวันละประมาณห้าร้อยใช่มันจะผ่อนสิบเปอร์เซ็นต์ของราคารถ
เอ้า
โอ้โหแกแกมาจากประเทศไหนวะไอโอ้โหมีธง ยู เอส เอ หน้าแกไม่ ยู เอส เอ เลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ชายคนนี้ทำอะไรอ่ะมาตบตูดฉันทำไมอ่ะ
ตบดีอ่ะตบหัวว่า
ขอบใจเด้อสิมา
จะปัดแมลงวันใช่ไหมแกอย่ามองคนในแง่ร้าย
เฮ้ยตรงไม่ใช่อ่ะพี่ชายเมื่อกี้เหมือนเขาจะตบตูดฉันเลยนะเมื่อกี้
ตบหัวบานแก
เหมือนฉันมีลมแบบตีหลังฉันมาเมื่อกี้
แกหล่อแล้วแกจะซื้อไหมรถอ่ะ
เออ
ฉันซื้อเนี่ยกับกับกับคนเนี่ยเขามาอะไรกับฉันเนี่ย
เงินผ่อนใช่ไหม
ใส่หัวไปเว้ย
มีอยู่แล้ว
กดเข้าไปซื้อเลย
เงินน่ะมีอยู่แล้วแต่มีคนขายหรือเปล่าแถวเนี้ย
ผมชื่อไลออน
ใจเย็นใจเย็นซามูเอล
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอเวนเนี่ยจะได้ไปทำงานกันเนี่ย
แกจะเอาคันนี้ใช่ไหม
ใช่
ผ่อนใช่ไหม
เพื่อนฉันจะเอาคนเนี้ยเสื้อเขียวอ่ะ
ไม่กูเอาไปแล้วเพื่อนไอเวนนู่น
โอ้มันนั่งได้มันนั่งได้สองพวก
นายก็เอาอีกที่มันแค่สี่พันเอง
ฉันยังไม่มีเงินมากพออ่ะ
ไม่ไม่มันผ่อนได้
ผ่อนไปเลย
ทุกคนต้องมีรถเป็นของตัวเองเว้ยถ้าเพื่อนแกไม่อยู่แกจะขึ้นรถยังไง
ฉันว่าฉันจะเอาคันนี้แหละ
ออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคันนี้ก็จัดการ
เออ
ใครซื้อ
ใครซื้อคันนี้วอชิงตัน
โอ้คันนี้ได้สี่เลยเหรอพวก
คันนี้มันขาย
เฮ้ยคันนี้คันนี้เจ้าของเขามีแล้วเว้ย
แล้วรถคันนี้ขายหรือเปล่า
เออฉันนึกว่ามี
แกซื้อรถให้มันเหมาะกับเข้ารับกับหน้าตาแกด้วยเวลาแกจะซื้อรถอะไรอ่ะให้มันรับกับหน้าตาแก
เอ้ยฉันจะซื้อรถมันต้องมีแจกหมัดกันด้วยอ่ะ
อยู่ใกล้เราด้วยรัก
แบบนี้มันไม่ได้
นั่นเอางี้ฉันสนใจคันนี้แต่ลดให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะคันขาวตัวเนี้ย
มันหกพันเลยนะเวนเอ้ย
ลดให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ
หกพันเหรอ
นายชื่ออะไรนะ
เอางี้เอางี้เอางี้
นายนี่ตาถึงแล้วตะเวล
ฉันลดให้แกได้
ได้เฉยเว้ย
แต่แกต้องซื้อเงินสดโอเค
ป่ะนายไม่มีเงินสดอยู่แล้วไอ้เวน
เงินสดเท่าไหร่พวก
เงินสดคันนี้ราคาเท่าไหร่หกพันใช่ไหม
หกพันสองหกพันสอง
ฉันคิดแก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมอ่ะ
ฉันคิดแกห้าพันเจ็ดถ้าแกจ่ายเงินสดฉันลดให้เลยเฉพาะแกคนเดียว
ว่าเพื่อนฉันคงไม่มีวะ
ฉันมีอยู่สามพันเหรียญเองอ่ะ
เอาเปล่าแกก็ไปหาเงินมาดิวะ
โอเคได้เดี๋ยวฉันมาที่หลังก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉันค่อยซื้อกันนะ
ถ้าช้ามีคนมาซื้อไปฉันไม่รู้ด้วย
ไม่เป็นไรฉัน
นี่เขาลดพิเศษแล้วนะ
เงินผ่อนก็ราคาตามนี้เลย
โอเคเพื่อ
ฉันว่าแกผ่อนดีกว่านะ
ผ่อนดีกว่า
ผ่อนได้นะมันแค่สิบสองวันเองอะ
เราทำงานเราทำงานให้เงินมันเต็มกระเป๋า
แต่แกผ่อนไม่ไหวหรอกฉันบอกให้ลดราคา
นั่นไงมันดูถูกนายแบบเพื่อน
ฉันไม่ได้ดูถูกแกผ่อนได้ปะล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันวันนี้ฉันไม่มีเงินแต่วันหน้าฉันเอาเงินมาตบหัวคนขายรถ
แล้วเราจะไปทำงานยังไงอะ
นี่ไงรถแกไงฉันแกก็ไปส่งทีละคนนี่ไง
แกพูดอะไรนะเอาเงินมาตบหัวฉันเหรอ
ไม่ฉันบอกว่าไม่ฉันบอกว่าฉัน
ฉันไม่ต้องขายให้แก
ไม่ไม่ฉันไม่ได้พูดฉันไม่ได้พูดเลย ฉันยังไม่ได้พูดเลยว่าฉันจะเอาเงินมาตบหัวใครฉันบอกว่าฉันเอาเงินไปตบหัวฉันเล่นเพราะว่าเวลาฉันที่รวยอ่ะ
ฉันจะรอวันนั้นแล้วกันอ่ะคงไม่มีหรอกฉันขอทำนายไว้เลยหน้าตา
แล้วแล้วถ้าฉันไม่ผ่อนล่ะฉันจะโดนอะไรหรือเปล่าอ่ะ
โดนยึดไง
โอ้จะต้องผ่อนวันต่อวันเลยเหรอ
ทุกวันไม่ผ่อนเกินสามไม่ไม่ผ่อน
คือมันตัดมันตัดบัญชีอัตโนมัติถูกต้องหรือเปล่าอ่ะ
ไม่
อ้าวเราต้องไปผ่อนที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวฉันสอนให้ใครซื้อรถใครซื้อไปแล้วบ้างแล้วใช้ระบบผ่อน
แต่ว่าฉันซื้อเงินสดไปแล้วนะ
เนี่ยฉันอ่ะฉันจะซื้อผ่อนเนี่ย
ซื้อเงินสดแล้วแกจะถามเรื่องผ่อนทำไมวะ
ไม่ใช่เพื่อนถามให้เพื่อนนี่
แกซื้อยังแกซื้อยัง
ยัง
ไอ้นี่มันโปรโมเตอร์ขายรถหรือมันโปรโมเตอร์ขายขโมยวะเนี่ย
แล้ว
เอ้ยแล้วแกพูดคุยเพื่อน
อ๋อไม่ไม่ผมพูดผมผมพูดกับเพื่อนผมพี่ชาย
ผม
ไม่ได้ว่าใครผมไม่ได้ว่าใคร
ไอ้สกาเลตนี่มันดูถูกไอ้จีซัสแบบพวกเรา
ไม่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  no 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 พี่ชายฉัน
ใครบาร์เตอร์มาแต่งหน้าด้วยบาร์เตอร์
แดกใครวะเพื่อนใหม่แค่เหรอไอคนนี้ใครวะ
แต่เองสกายนะบาร์เตอร์
แล้วเมื่อไอคนเมื่อวานไปไหนแล้วอ่ะ
ก็คนเดียวกัน
เป็นไงพวกได้เปล่า
เมื่อวานมัน
เออใช้เจลไหมล่ะ
นี้นี่หว่า
บนรถใช่ไหม
พี่ชายคนนี้ดูโอป้ามากเลยนะ
แล้วก็กด
ทาแป้งมา
เพชเชอร์
นายแต่งหน้าทำไมวะบาร์เตอร์
ผมไม่ได้แต่งหน้าผมออกลูกเขินอะนะ
เฮ้ยพวกพวกนั้นมันอะไรวะนะ
ฉันเพิ่งมาเคยเจอหน้าพวกพี่ๆอะนะฉันเลยออกลูกเขินหน่อย
เฮ้ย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 เงียบเฮ้ยเฮ้ยเงียบดิอะไรวะนะ โอ้มันมีรถจอดผิดกฎหมายนี่หว่า
ฉันถามจริงแกมาจาก ประเทศอะไรวะ ไอ
ผมเหรอ
สมุย
ผมมาจากแผ่นดินใหญ่อะผม แต่ผมว่าผมมาเกิดอยู่ที่ที่นี่นะแต่ว่าผมมาไปทำงานแล้วก็เรียนอยู่ที่นู่นเพราะพ่อแม่ผมอยู่ที่แผ่นดินใหญ่
อ๋อเหรอ แผ่นดินใหญ่คือที่ไหนอะ
เออเอเชียนะ
แล้วแก
พ่อแม่เป็นคนเอเชียเหรอ
ชื่ออะไรนะ
ผมชื่อซามูเอลครับ
พ่อแม่แกเป็นคนเอเชียเหรอวะ
เออแม่ผมเป็น
นี่ไง
คนไทยพ่อเป็นคนลอสแอนเจลิส
จะมาไอ้นี่ดีจีไอจีจีเราอยู่ไหนอ่ะ
แม่แกได้ผัวฝรั่งเหรอ
โอ้จี
ก็ประมาณนั้น
นี่ไงมันอยู่นี่
โอ้โห แล้วแม่แกไปเจอกับพ่อแกได้ไงอ่ะ
อะไรนะ
แม่แกไปเจอกับพ่อแกได้ไงวะ
เออเขาเดินเที่ยวกันอยู่แถว ที่ไทยอ่ะนะ
พัทยาเหรอ
ใช่แล้ว
ว้าวได้แล้ว
ใช่พวกใช่พวก
แม่แกอยู่แถวพัทยาเหรอ
เราไปติดต่อพวกเจ้าหน้าที่
แล้วพ่อแกก็มาเจอ
ใช่พวก
เฮ้ยเราไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า
แล้วก็
เนี่ยมันก็หมดไปแล้วเราจัดแล้ว
ประมาณนั้น
ไม่ใช่เพียงชั่วข้ามคืนไม่ใช่ one night stand
เฮ้ยมาโนเอล
ว่าไงพวก
นี่ไงเพื่อนเราได้รถมาแล้วนะไป
โอเคงั้นผมไปทำงานก่อนนะถ้าอะไรเนี่ย
เมื่อวาน
เออฉันชื่อจีซัสเว้ย
โอเคเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนแล้วกัน
เฮนรี่เออโชคดีโชคดี
ไม่ดีเลยอ่ะ
ฉัน
ลูกพี่เราไปทำงานแล้วพวกรถสี่พวก
นายไม่ซื้อวะ
ขับหรือเปล่า
รถกระบะมันแบบว่าซิ่งอ่ะ นายพอจะ
พี่ใช้เจลอะไรอ่ะพี่ชาย
ไหมรถกระบะซิ่งอ่ะ
เอ้ย
ถ้าแกมาช้าแสดงว่ามันไม่
ไอหัวฝอยนี่มันพูดมากเสียงดัง
เอ้าไม่ผมผมจะไปทำงาน
ปิดหูปิดตา
โอนสิว่าแกพูดเบาๆหรือเปล่า
พูดเบาเดี๋ยวมาเด้อ
ผมจะไปทำงานครับพี่
พูดเบา
โอเคโอเค
ขอขอโทษแทนน้องชายฉันด้วยนะ
ขอโทษถ้าขอโทษแล้วมีคนตายหรือเปล่าอ่ะ
โอ้
เฮ้ยมันเพิ่งอายุสิบแปดเองอ่ะพวก
อย่าไป
อย่าไปสื่อสารเลยนะ
มันได้เลยเหรอ
ใจไหม
เช็คมันได้เลยเผื่อแกยุ่งอะไรวะบัตเตอร์
เอ้ยผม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 ขอไปทำงานก่อนนะพี่เพราะว่าผมไม่ได้อยากมีอะไรกับพี่ชายอะไร
แกเป็นคนเอเชียใช่ไหมแกก็
เออผมผมเป็นคน
ข้ามดาวข้ามดาวข้ามดาว
ผมเป็นคนที่นี่แต่ว่าผมโตอยู่ที่เอเชียนะผมจะบอกให้
ไอ้ม่วง
เฮ้ยฉันบอกให้สกาเลตพ่อมันเป็นฝรั่งแม่มันเป็นไทยทำงานอยู่ที่พัทยา
เอ้า
โอ้นี่บาเดอร์
ใช่
โอ้
ใช่หรือเปล่าเคยไป
โอ้ที่นั่นมันสวยเลยนะฉันจะบอกให้พี่ชายพี่ชายเคยไปไหม
หรือว่าแม่หรือว่าฉันจะเป็นพ่อมันหรือเปล่า
เอ้ย
ว้าว
ไอ้ทำเวล
no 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 ว่าไงนะ
ทำไมแกชอบแหกปากอะพวก
แม่แก
ผมผมผมไม่ได้แหกปากพวกผมเป็น
แกอย่าแหกปาก
ผมเคยทำงานอยู่ที่เฟอร์นิเจอร์นะผมเลยแบบ พูดแบบใช้ใช้ชัดใช้คำอ่ะ
อ๋อถ้อยชัดถ้อยชัดถ้อยชัด
ถ้อยชัดคำหรือเปล่า
เฮ้ยว่าผมผมขอไปทำงานก่อนนะพวก
เอ้ยไปลากมันขึ้นรถเลยอย่าให้มันอยู่เออเดี๋ยวเฮีย
ถ้อยชัดคำไอเวน
ไปเหรอให้สเวลขับตามอ่ะ
เอ้ยพวกไม่ไปคันเดียวกันเหรอพวก
อ้าวแล้วรถฉันอ่ะ
เฮ้ยนายขึ้นรถแล้วเหรอเพื่อน
อ๋อใช่นายสนใจไปทำงานเราไหมพวก
โอ้ฉันว่าจะซื้อรถเหมือนกันอ่ะ
โอ้นี่ฉัน
นั่งได้หรือเปล่าเนี่ย
นายฉันต้องไปทำงานอ๋อนายจะมาใช่ไหม
ฉัน
ได้ขึ้นได้ขึ้นมาเลย
เดี๋ยวฉันเอารถฉันไปจอดฉันเอารถฉันไปจอดก่อนดีกว่าวะไปรับฉันลานจอดตรงนั้นหน่อยนะ
ได้เลยได้เลย
โอเคโอเคโอเค
ตรงนี้มันมันคืออะไร
โอ้
ร้านขายรถเหรอ
โอ้ฉันไม่เคยขับรถอ่ะนายขับรถสตาร์ทรถได้ไหมฉันสตาร์ทรถไม่เป็นอ่ะ
โอ้ฉันก็สตาร์ทรถไม่เป็นเหมือนกัน
นี่นายเห็น control รูปตัวจีเปล่า
เอามาคันนี้เท่ป่ะเอ้ยแล้วมันมันจะ
ฉันขับรถไม่เป็นอ่ะฉันเพิ่งตอนฉันเป็นเด็กอ่ะนะ
ไม่ได้น่าใครวะใส่เสื้อทวิตเหรอ
ไหนจะขอลองหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไอคนที่
ก็ฉันเคยขับแต่รถไถน่ะโทษที
เนี่ยนะ
ขับไม่เป็นเหมือนกันน่ะฉันเคยขับแต่รถไถ
ว่าเราคงไม่ได้ไปไหนหรอก
โอ้
อะไร
ไม่รู้มันน่าจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าพวกพวกหัวนี้
ไอจีทัศน์ที่ไหนวะไอจีไหนวะ
รถ
รถรถขับไงพวกว่าไงพี่ชาย
ขับได้แล้วซามูเอลขึ้นมาเร็ว
ผมชื่อซามูเอลรามี่อ่ะ
ฉันฉันมาคัสอ่ะฉันฉันชอบแก
ไมค์ครับเหรอ
มาคัสน่ะมาคัส
โอ้ ชื่อเตอร์มากพวก
ใช่ยินดีรู้จักอ่าอ่า
อะไรนะ
ใช่อามา
ซามูเอล
My name is Samuel Rami man
อะไรนะพวก
ซามูเอลรามี่โอเคเลยอยู่เนาะ
เดี๋ยวพวก
มาคัสอ่ะ
เย่พวกนายชอบฉันในอะไรอ่ะชอบแบบ
แบบว่า
แฟนหรือชอบแบบไหน
ท่าทางแกแบบอย่างนั้นมันได้ดี
ฉันไม่ได้มีอะไรฉันยังเป็นเด็กอยู่เลยพวกฉันไม่มีอะไรหรอก
แกอายุเท่าไหร่น่ะ
เออฉันอายุสิบแปดเองอ่ะพวก
โอ้แดม
นายอายุเท่าไหร่อ่ะ
ฉันอายุยี่สิบน่ะ
โอ้
แปลว่า
นายอยากให้ฉันเรียกพี่ชายด้วยอยากให้เรียกฉัน
ไม่เอานะเราเป็นแบบ my friend กันดีกว่า
โอเคนั้นนายชื่ออะไรนะ
ฉันมาคัสน่ะ
โอเคไอ้ไมค์ครับรู้จัก
โอเคเลย
แบบพวก
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
เดี๋ยวฉัน
ซามูเอล
เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนพวกตรงนี้ฉันต้องหาตังค์แล้วฉันอยู่ตรงนี้นานมากแล้ว
โอเคเลยอ่ะพวก
โอเคพวก
เข้าใจนะ
ไปพวกทำงานดีกว่าพวก
ไปดีกว่าไปดีกว่า
อืมงั้นเรื่องงานแกก็ถ้าแกอยากจะเป็นทาสของไอ้พวกนักการเมืองโง่ๆไอ้พวกเอ่อเจ้าของธุรกิจแกก็ลุยเลยอะ
โอ้แล้วนายมีแนะนำหรือเปล่า
ก็ยืนเกาะอกไปวันๆน่ะ
โอ้เกาะอก
งานแอคเหรอ
มึงหมายความว่าไงกอดอกไปวันๆอ่ะ
ก็แค่ยืนกอดอกไปวันๆแล้วก็ไล่เตะไอ้พวกที่มันเหยียบตีนพวกเพื่อนฉันแค่นั้นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ซื้อของเสร็จยัง ซื้อรถเสร็จยัง
ซื้อเสร็จแล้วพี่ชาย
เสร็จแล้ว
ไปไปไป
ใส่หัวไปสิ
รีบไป
ผม
ช่วงนี้โรคระบาดเยอะอย่ายืนนาน
ผมขับรถไม่เป็นอ่ะผมขับรถไม่เป็นอ่ะ
ให้เพื่อนแกขับดิ ให้เพื่อนแกขับให้เพื่อนแกขับรีบไปรีบไป
เอาละ
ช่วงนี้โรคระบาดเยอะเว้ยอย่ามั่วสุม
ทำไม
หน้าตาแก
ทำไมพี่ชายต้องไล่ผมด้วยอ่ะ
ขึ้นรถไปขึ้นรถไปขึ้นรถไป
มันมีใครมันมีใครแบบว่าไม่สบายหรือเปล่า มันต้องไล่กันด้วย
ทำไมอ่ะ
โอ้ฉันขึ้นด้วยสิ
ฉันหวังดีกับแกนะเว้ยฉันกลัวปิดประตูรถให้ด้วย
โอเคพวก
เออ
โชคดีโชคดี
ได้คันนี้ไปแล้วเนี่ย
เวลาจอดรถเราต้องไป
ปลอดภัย
ไม่เฮียเราเวลาจอดรถเราต้องไปจอดยังไงอะจอดทิ้งไว้เฉยๆหรือว่าต้องทำอะไรหรือเปล่าอะ
จอดตรงช่องดีวะ
ก็รู้แล้วแต่ว่ามันจะ เอ่ออะไรอะพูดถึงอะ
หมายถึง
แล้วผิด
เก็บรถอะ
หรือเปล่า
เก็บรถอะจะหลับจะนอนอะไรเงี้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยลูก
โอ้
โอ๊ยสภาพอากาศมันไม่ดีอะฉันขอโทษทีฉันฉันเหมือนจะเป็นไข้เพราะฉันเพิ่งลงเครื่องมา
เอแพร่เชื้อเปล่าเนี่ย
no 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 ฉันไม่ได้เป็นไรอ่ะฉันไม่ได้เป็นไรพวก
โอเคฉันขึ้นไปอีกรอบแล้วกันอย่าไอในรถแล้วกันกลัวเป็นลูก
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันเลื่อนกระจกปิดก่อนนะ
ไปโอเคโอเค
ใส่หัวไปเลยนะ
โอ้พี่ชายคนนี้ช่างโหดร้ายเหลือเกิน
เอ้ยไอ้เสื้อม่วงนี่มัน
อยู่ดีๆก็มาโผล่
เป็นอะไรเนี่ยมัน
เจ้าของร้านรถนี่มัน
เราต้องไปตรงไหนน่ะ
โหดจริงๆอ่ะไปมิชชั่นโลนะเดี๋ยวฉันเปิด จี พี เอส ให้
อ่าเปิดให้หน่อย